สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ 60 ของเส้นทางรวยเวอร์ชันที่ 3 นี้นะคะ นิตาออกมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ซึ่งมีครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ เป็นเจ้าของแบรนด์และเป็นผู้ให้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูดร่วมกับทำธุรกิจบนโลกออนไลน์วันนี้นะคะ ทริคง่ายๆสำหรับการที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แค่เราใส่ความเชื่อค่ะ ความเชื่อให้มากพอและลงมือทำให้สอดคล้องกับความเชื่อนั้นๆค่ะ คุณเคยมีความเชื่อว่าฉันจะทำงานนี้ได้สำเร็จจริงไหมคะ แล้วคุณก็มีวิธีการในการทำงานนั้นๆ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบเป็นระเบียบ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จ รางวัลที่ได้มาก็คือความภาคภูมิใจของคุณ รางวัลที่ได้มาซ้ำแล้วซ้ำอีกคือความรู้สึกนึกคิดว่าคุณได้มันมาแล้ว ครอบครองมันมาแล้ว แค่นี้ค่ะ ใส่ความเชื่อและลงมือทำแบบที่สอดคล้องกับงานที่คุณทำ เช่น คุณจะสร้างธุรกิจ100 ล้าน คุณไม่มีความเชื่อว่าฉันจะก้าวไปถึงไม่มีวันเป็นไปได้ค่ะ วันนี้สาวกะเหรี่ยงยังสามารถเข้ามาเรียนรู้ในระบบ TSMU ได้ สาวกะเหรี่ยงยังฝึกตัวตน สาวกะเหรี่ยงยังมีความเชื่อในความคิดของตัวเองว่าสามารถรวยได้ และนำครอบครัวของเขาสู่ชีวิตที่ passive life ก็คือไร้กังวลในการใช้ชีวิตค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเงินฉันจะหมดไหม ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะมีอะไรกินไหม จะไม่ต้องกังวลว่าครอบครัวฉันจะอยู่ดีกินดีไหม ใครๆหลายๆคนอยากมีชีวิตแบบนี้ค่ะ แต่ลดความฝันของตัวเอง ทอยความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะ เมื่อไหร่ที่คุณมีต่อมสงสัยพวกนี้นะคะ มันจะทำให้คุณไม่ถึงเป้าหมาย และไม่มีวันเป็นไปได้ เพราะนั่นมันเป็นการสั่งแล้วค่ะ สั่งจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณเองว่ามันทำไม่ได้ มันเป็นไม่ได้ มันไม่ไปถึงไหน การที่เราลงมือทำตามเนื้องานนะคะ เช่นเราอยากจะมีรายได้เป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน เป็นปี และเงินก็เข้าเมื่อเราไม่ได้ทำงาน เมื่อเราไปเที่ยว หรือเมื่อเราป่วย หรือเมื่อเราใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน เบิกบาน คุณสรรหา คุณค้นหา คุณใฝ่หาธุรกิจแบบนี้บนโลกออนไลน์จริงไหมคะ TSMU ตอบโจทย์ค่ะ ใครที่ยังไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้ ลองมาเปิดใจกับ TSMU ดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าฝันที่คุณฝันไว้วาดไว้ มันจะเป็นจริงในพริบตา พริบตาจริงๆค่ะ วันนี้แค่คุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้และเชื่อสุดจิตสุดใจว่าฉันทำได้ ฉันรวยได้ ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ง่ายๆ แค่นี้